จุดเริ่มต้นของการทำงานของเราเนี่ยเราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะที่ทำงานทางด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและพัฒนามากว่า 25 ปี สิ่งที่เรามองเห็นในปัจจุบันก็คือปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนมันมีสารตกค้างในดินในผักผลไม้ที่เรารับประทาน เพราะฉะนั้นเราเลยใช้เทคโนโลยีชีวภาพเหล่านี้ค่ะในการพัฒนาจุลินทรีย์นะคะเพื่อที่จะสลายสารตกค้างที่เป็นอันตรายเหล่านั้นในพื้นที่ทางการเกษตร บริษัท BIOM จำกัดเป็นบริษัท spin-off จากคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เราเป็น Deep Tech Startup ด้านเทคโนโลยีชีวภาพและชีววิทยาสังเคราะห์ หรือที่เรารู้จักกันสั้นๆก็คือ SynBio เราเนี่ยใช้เทคโนโลยีโดยเน้นหนักการใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์กับเอนไซม์ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของธรรมชาติ หรือสังเคราะห์สร้างผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพสูงมูลค่าสูง แต่เราไม่ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราเองอย่างเดียวนะคะ เรายังเป็น partner ในการทำวิจัยและพัฒนาให้กับอุตสาหกรรมอื่นๆด้วยในรูปแบบของ Industrial Research Arm ค่ะ จุดเริ่มต้นของการทำงานของเราเนี่ยเราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะที่ทำงานทางด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและพัฒนามากว่า 25 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีของแล้วก็เทคโนโลยีอยู่ในมือ สิ่งที่เรามองเห็นในปัจจุบันก็คือปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม การตกค้างของสารเคมีต่างๆในสิ่งแวดล้อม ซึ่งอันนี้เราจะปฏิเสธไปไม่ได้เลยว่าประเทศเกษตรกรรมทั่วโลกเนี่ยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย มีการใช้สารปราบศัตรูพืช ยาฆ่าแมลง เพื่อเพิ่มคุณภาพหรือรักษาคุณภาพของผลผลิต เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนมันมีสารตกค้างในดิน ในผักผลไม้ที่เรารับประทาน เราเลยใช้เทคโนโลยีชีวภาพเหล่านี้ค่ะในการพัฒนาจุลินทรีย์นะคะเพื่อที่จะสลายสารตกค้างที่เป็นอันตรายเหล่านั้นในพื้นที่ทางการเกษตร ก็เลยพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การเกษตรเคมีที่ต้องการฟื้นฟูดินจากดินเสื่อมจากสารเคมี รวมทั้งลดระยะเวลาในการเปลี่ยนผ่านจากเกษตรเคมีไปเป็นเกษตรปลอดสารให้มีระยะเวลาที่สั้นขึ้นเราบอกได้เลยว่าสารการตกค้างของสารพวกนี้มันไม่ได้ตกค้างอยู่ในดินเท่านั้น มันตกค้างอยู่บนผักผลไม้เราด้วย ในฐานะนักวิจัยนะคะ เราก็เลยพัฒนาตัวเอนไซม์ที่มีความสามารถในการสลายสารปรับศัตรูพืชหรือยาฆ่าแมลงที่ตกค้างบนผักผลไม้เหล่านี้ เรามองเห็นว่าเราเป็นผู้สร้างเทคโนโลยีแล้วก็พัฒนาการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี เราไม่อยากจะเก็บเทคโนโลยีนี้ไว้กับตัวคนเดียว เราถึงอยากจะแชร์องค์ความรู้ประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยไปช่วยในการพัฒนาผลิตภัณฑ์กับอุตสาหกรรมต่างๆ เรามองว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่ต้องการเราเข้าไปช่วยตรงนี้จะประกอบไปด้วย 3 กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มแรกเป็นธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพอยู่แล้ว แต่ต้องการที่จะ ขยายตลาดเข้าสู่ Modern Biotech ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นๆเลย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเคมีพลังงานที่ต้องการขยายตลาดเข้าสู่ Biotech หรือ Synbio และกลุ่มที่ 3 สำคัญมากเลยค่ะ คือกลุ่มน้องๆ New Business ต่างๆ ที่มีไอเดียดีๆ แต่ทั้ง 3 กลุ่มนี้พอจะก้าวเข้าสู่ Biotechnology หรือ Synbio เนี่ยขาดบุคลากร รวมทั้งยังขาดเทคโนโลยีด้วย เพราะฉะนั้น BIOM เนี่ยจะเข้ามาทำงานส่วนนี้ให้ โดยเป็น partner ในการทำวิจัยและพัฒนา ลูกค้าที่ในปัจจุบันที่เรามีเนี่ยค่ะ จริงๆเราต้องบอกว่าเราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ประสิทธิภาพสูงให้กับ corporate ใหญ่ๆนะคะ SME ลูกค้าที่เป็นสัญชาติไทย สัญชาติต่างชาตินะคะ รวมทั้ง Social Enterprise ค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ดำเนินการไปได้ด้วยดี พวกเราเนี่ยทำงานในเชิงวิชาการเนี่ยเราทำมาแล้วมากกว่า 20 ปี เพราะฉะนั้นเราทราบว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยจะเข้ามาตอบโจทย์เป็นเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพ อันนี้ก็จะใช้เวลาสั้นลง เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเศรษฐกิจไทยจะต้องดีขึ้นค่ะ เราเป็นสตาร์ทอัพคนใหม่ๆเหมือนกันนะคะ เรายังเป็นบริษัทใหม่มาก แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอปัญหาเยอะนะคะ ปัญหาทั้งการทำงาน ปัญหาทั้งการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ เพราะว่าเทคโนโลยีเราเนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะฝากให้กับน้องๆก็คืออย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ พยายามฝ่าฟันปัญหาแล้วก็มุ่งมั่นในการแก้ปัญหาต่อไป คือเราจะต้องค่อยๆเรียนรู้นะคะไปเรื่อยๆ แล้วก็เรียนรู้อย่างก้าวกระโดด บางทีเราอาจจะมีความถนัดอยู่ด้านหนึ่งนะคะ แต่พอเราก้าวเข้ามาทำอยู่ในโลกธุรกิจแล้วเนี่ย มันมีอีกหลายๆด้านที่เรายังไม่รู้ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้แบบไม่มีที่สิ้นสุดอันนี้ก็คงจะทำให้เราสามารถเติบโตอย่างก้าวกระโดดได้